ก็สวัสดีครับผมพอดีช่วงนี้ฝนตกออกไปไหนไม่ได้ เรามาหาของถูกๆกินกันดีกว่า อันนี้ผมก็จะสั่งพวก ไอ้นี่ดีกว่านะครับผมพวก Panda Food ดีกว่า เพราะว่าเห็นช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผม อันนี้ผมการันตีไม่ได้ถ้าเกิดมีคนถามว่าหามาจากไหนถูกโปรโมชั่นอันไหน อันนี้แล้วแต่เขาจัดโปรนะ เพราะว่าผมก็บอกไม่ได้ว่า โปรมันสิ้นสุด อาจจะสิ้นสุดไปแล้ว บางทีเพื่อนอาจจะดูคลิปเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ แต่ว่าผมก็จะหามาใส่คลิปวิดีโอเรื่อยๆ ถ้าเกิดผมเจอของกินอะไรที่มันถูกและลดราคาดีจริงๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูในแอป Panda Food กันดีกว่านะครับผม ก่อนดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรา ดูก่อนแล้วกันว่า มันมีอะไรน่ากินมั่ง แต่ตอนนี้ผมรู้สึกอยากกินข้าวซอยอ่ะ ดีกว่านะครับผม โอเค อันนี้เราเจอส่วนลด นะครับผมก็เป็นร้านข้าวซอย อันนี้ผมสั่งมาแล้ว ได้รับของเรียบร้อยแล้ว อันนี้มาอัดคลิปย้อนหลังนะครับว่า ซื้อข้าวซอยแม่งถูกมากว่ะ เนี่ยดูสิ ผัดกะเพราราดข้าว22 บาท 22 บาท 50 ตังค์ไข่เจียวหมูสับ17ข้าวซอย17 บาท 50 ตังค์ถ้าเราสั่งซื้อนะ ธรรมดา17 บาท 50 ตังค์ บวก20 บาทเป็นพิเศษ ถ้าบวกเป็นพิเศษมันก็ประมาณ เท่าไหร่วะ30 กว่าบาท อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือราคาชิ้นเดียวยอดรวม50ยอดรวม50 บาท แต่ทีนี้ผมสั่ง2อย่างใช่ไหม อันนี้ผมยกเลิกรายการก่อน เดี๋ยวเผลอไปกดสั่ง จริงๆผมจะให้ดูว่าเฮ้ยผมสั่ง2รายการแล้วมันเป็นอย่างนี้เว้ย ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟด้วย อันนี้ผมกินละ35 40แล้วก็ข้าวซอย40แต่ผมจ่ายจริงมันประมาณแค่50 กว่าบาท ไหนดูสิ ไหนดูเดี๋ยวก็เข้าเมนูก่อน เมนูที่เราสั่งเป็นออเดอร์ใช่ปะ นี่ไง ชิ้นแม่งถูกสัตว์อะ <laughs> โคตรถูกเลย37 บาท 50 ตังค์นะครับผม อันนี้ผมก็จ่ายแบบตัดบาทไป อุ้ย ราคารวม75 บาทน่ะ แต่ว่ามันลดน่ะ ผมได้ส่วนลดนะ เวลาสั่งมันจะมีส่วนลดอีกประมาณ 20-30 บาท แล้วแต่ร้าน อุ้ย ของถูกดีว่ะ ตอนนี้เราก็ สั่งมาแล้ว ก็อย่างที่ผมให้ดู อันนั้นสั่งมา แต่ผมยังไม่ได้ลองกินนะ อันนี้ผมกินไปแล้วก๋วยเตี๋ยว มื้อกลางวัน อันนี้เป็นมื้อเย็นแล้วนะครับผม แล้วมาดูของในถุงดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยแต่มันเขาก็ให้เยอะอยู่เหมือนกันนะ อยู่ในถุง อันนี้เป็นเส้นว่ะ เป็นเส้นข้าวซอย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองวางดูก่อน อันนี้เป็นแป้งกรอบ หอมแดง มะนาว พริก ปรุงตามใจชอบ แต่ผมก็ใส่หมดเลยแหละ แต่หอมนี่มันเหมือนยังไม่ค่อย หอมมันยังไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่ น้ำแกง น้ำข้าวซอย แช่มีเนื้อเปล่าวะเนี่ย อยากรู้ต้องลองเทดูว่ะ มีเนื้อหรือเปล่า โอเค เราแกะมาละ เท ก็พอมีเนื้อมั่งวะ ก็ตามราคาวะ โอเค เฮ้ย แต่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ น้ำแกงแม่งให้เยอะ อุ้ยเนื้อราคาปกติ ก็ได้อยู่ว่ะ เดี๋ยวทำให้ก่อน ขอลองดูก่อนว่ามัน ก็มีน่องไก่น่องหนึ่ง ก็โอเค มีคอไก่ต้มเปื่อย ตามราคานะครับผม เฮ้ย แต่เขาก็ให้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่น้อยๆ พอกิน อันนี้ผมสั่งแบบพิเศษมา โอเค เราจะมาใส่ผักกันต่อ ผักกาดดอง บีบมะนาว สักหน่อย มันจะได้เปรี้ยว เลอะมืออีก ตามด้วยหอมแดง ตามด้วย ไอ้ข้าวซอยกรอบ ไม่ลงวะ กรอบอ่ะ ได้อยู่ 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 คนก่อน ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราใส่ผักที่เราเตรียมเพิ่มสารอาหาร อันนี้เหลือแค่พริกกูว่าน่าจะเผ็ดว่ะดูทรงแล้ว เอาพริกก่อนแค่นี้ก่อนแล้วกัน น่าจะเผ็ดว่ะดูทรงแล้ว โอเค คนคนคน หูยแดงเลยว่ะเฮ้ยแต่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ มีไก่ กินอะไรอย่าลืมใส่ผักกันด้วยเด้อเพื่อนๆทุกคน ขอชิมขอชิม เปรี้ยวเฮ้ยรสชาติได้ว่ะ พอมา ปรับแต่งดูจริงๆ ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้เราก็ได้มาแล้ว เชี่ยวหอมแบบชิ้นใหญ่ดิเดี๋ยวเราจะลองกินดูก่อนนะครับผม เอาผักด้วย เอาผักนี้ก่อนแล้วกัน รสชาติค่อนข้างกลมกล่อมเลย ได้ อร่อยด้วย อร่อยแบบ ได้อยู่นะฮะ ดูคอไก่ ต้มเปื่อย แค่ลิ้นดุนเนื้อก็หลุดละ เดี๋ยวเรามากินเลือดต่อ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวดูน่องไก่ น่องไก่ เหลือแต่กระดูก เปื่อยมาก เฮ้ยอร่อยโอ้ยฝนตก เปื่อยมากเปื่อยมากถือว่าจัดว่าดีเลยอ่ะ ราคานี้ ไม่แพงมาก17 บาทแต่ผมสั่งพิเศษเพิ่มอีก20เพิ่มอีก20มันก็ประมาณ37 บาท ไม่ใช่เดี๋ยวเขาคิดเรา20 บาทเดี๋ยว มันลดราคา ช่วงนี้ต้องเน้นกินของลดราคาหน่อย เงินหายาก
คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ้า ไปละบ๊ายบายอิ่ม อิ่มแล้วก็ง่วงนอนว่ะ แต่จะว่าไปก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อมาก็เส้นเยอะมากเลยขอให้เส้น เน้นกินเส้นไม่กินเนื้อ <laughs>